จะพามาทำน้ำพริกกุ้งแห้งนะคะ นี่ตำก่อนนะคะ พริกแห้งคั่วเรียบร้อย น้ำตาลปี๊บ กุ้งแห้ง น้ำมะขาม โขลกพริกเกลือให้เข้ากัน กระเทียม หอมใหญ่ พริกขั่วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้ำพริกหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ไปทำตามกันได้นะคะ สูตรนี้อร่อยมากเลย แนนกินทำบ่อยมากแล้วค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆ ใส่ กะปิไปครึ่งช้อนนะคะ แล้วแต่คนชอบจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่ตำให้ละเอียดนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ที่เราคั่วพริกก็ยังมีอยู่ในกระทะเนาะ เปิดไฟ คั่วพริกนะคะ คั่วพริก ใส่น้ำเล็กน้อย นี่ค่ะ เวลาผัดมันจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ คราวนี้เรามาใส่ น้ำตาลนะคะ แล้วแต่คนชอบหวาน หรือเปรี้ยวนะคะ น้ำมะขาม ชิมก่อนได้นะคะ ชิมแล้วเราค่อยเติมอีกทีนะคะ ค่อยๆเติม รสดี นิดเดียว แล้วแต่คนชอบ น้ำปลา นิดนึงก่อนนะคะ เรากลัวมันเค็ม แล้วแต่คนชอบเปรี้ยวชอบหวานนะคะ กุ้งแห้ง นี่ผัดให้เข้ากันนะคะ ใครจะเติมน้ำก็ได้นะคะ หรือจะเอาแห้งๆ
这个辣椒是你要的。这个辣椒。
ผัดไปอีกแป๊บหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกัน เมนูอร่อยๆ นี่นะคะ ประมาณนี้ไม่แฉะมาก ไม่แห้งมากนะคะ นี่ โอเคค่ะ เรามาจัดเสิร์ฟกันนะคะ นี่จ้า จัดเสิร์ฟเรียบร้อยเมนูของเรา กุ้งแห้งนะคะ น้ำพริกกุ้งแห้ง ทำตามกันได้นะคะ ขั้นตอนลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ การ แต่ง การเสิร์ฟก็คือแล้วแต่เราชอบแล้วกันเนาะ เรามีอะไรก็ใส่ลงไปได้นะคะ หน่อเพิ่งไปหามาเมื่อกี้นี้ค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปทำตามกันได้นะจ๊ะ อร่อยสุดๆเลย